ก็หนักใจเนาะ <laughs> หลายๆคนพยายามที่จะ ตัดแข้งตัดขาอาจารย์เบียร์เนาะจะพยายามที่จะให้แกหยุดการแสดงธรรมให้ได้นะครับแล้วก็มองว่าเป็นการทำลายพระพุทธศาสนานะ อย่างเช่นโรงเรียนเนี่ยเขาเชิญอาจารย์เบียร์ไปบรรยายธรรมในโรงเรียนนะก็ไป ว่า เชิญได้ยังไงนะ <laughs> นะครับ แต่ผมเข้าไปฟังดูนะครับในคลิปที่อาจารย์เบียร์สอนเด็กนักเรียนเนี่ยผมเองยังทึ่งเลยนะ ผมเนี่ยนะครับจริงๆผมเองนะเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยตั้งใจว่าผมอยากจะใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองนะเพื่อที่จะได้ เผยแพร่พระพุทธศาสนาเผยแพร่ธรรมะของพระพุทธศาสนาเพราะผมมีความรู้สึกว่าตัวผมเองก็เป็นหนี้พระพุทธศาสนามาตั้งแต่เด็กๆเลยนะเพราะว่าผมอยู่วัดเติบโตมากับข้าวก้นบาตรพระมาตั้งแต่เด็กๆนะครับก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองที่มีอยู่นะครับในการทำประโยชน์ให้กับพุทธศาสนาบ้างแต่ก็ไม่มีความสามารถเหมือนอย่างอาจารย์เบียร์นะเข้าไปดูเข้าไปฟังนะครับที่อาจารย์เบียร์สอนเด็กนักเรียนนะเด็กม.3 นะครับ เด็กกำลังวัยรุ่นเลยกำลังแบบ ไม่น่าจะมีสมาธิในการฟังนะครับแต่ว่าอาจารย์เบียร์สอนดีมากอาจารย์เบียร์สอนอะไรตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าอาจารย์เบียร์สอนอะไรนะ ตอนแรกคิดว่าสอนเรื่องศีลห้าฟังไปฟังมานะครับอาจารย์เบียร์สอนในเรื่องของกุศลกรรมบท10นะครับการกระทำทางกายวาจาแล้วก็ใจนะครับ ซึ่งอาจารย์เบียร์บอกว่าให้เด็กเนี่ยยกนิ้วขึ้นมา10นิ้วนะครับ แล้วก็ดูว่าเราบกพร่องข้อไหนบ้างนะเราเคยฆ่าสัตว์ไหมเราเคยประพฤติผิดในกามไหมเราเคยลักทรัพย์ไหมถ้าเกิดว่า ทั้ง10ข้อเนี่ยนะครับเราไม่มีเลยนี่ถือว่าดีมากเลยแต่ว่าบางคนบอกว่านะ10ข้อนี้ผิดหมดเลยอะไรประมาณนี้นะก็หัวเราะกันเฮฮาสนุกสนานนะครับก็มันเป็นสิ่งที่แบบ นะมันเป็นนวัตกรรมใหม่นะของการสอนธรรมะเลยทีเดียวนะที่สามารถเข้าไปถึงนะเด็กวัยรุ่นได้นะครับ และที่น่าทึ่งนะครับอาจารย์เบียร์สอนให้เด็กเนี่ยนะครับทำสมาธิได้นะฮะ สอนยังไงนะไม่ได้บอกว่าเอาอย่างนี้นะเธอก็ นั่งสมาธินะขาขวาทับขาซ้ายนะแล้วเธอก็กำหนดลมหายใจเข้าออกนะท่องพุทโธพุทโธนะอาจารย์เบียร์ไม่ได้พูดอย่างนี้นะไม่ได้สอนลักษณะนี้นะแต่ว่าความหมายมันก็คือใกล้เคียงกันนะอาจารย์เบียร์ใช้กุศโลบายนะครับ พวกเราเด็กทั้งหลายหนูๆนะหนูเคยหายใจเข้าออกไหม เคยหายใจเข้าไหมลองหายใจเข้าดูซิเด็กก็จะหายใจเข้าตามนะครับถ้าหายใจเข้าแล้วไม่หายใจออกได้ไหมนะไม่ได้ใช่ไหมมันก็จะตายใช่ไหมเด็กก็ต้องตอบว่าต้องหายใจออกใช่ไหมจะบอกถูกต้องแล้วเราหายใจเข้าแล้วก็ต้องหายใจออก ทีนี้ถ้าเกิดว่าหายใจเข้าแล้วเราท่องพุทธได้ไหมลองท่องดูซิว่าพุทธในใจได้ไหม เห็นไหมมันเป็นเทคนิคมันเป็นกุศโลบายใช้คำพูดเล็กๆน้อยๆเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้เด็กเขามีปฏิสัมพันธ์ด้วยให้เขาทำตามแบบไม่ได้บังคับนะไม่ได้บังคับแต่ทำให้เขามีปฏิสัมพันธ์ด้วยและในที่สุดนะมันก็เป็นการสอนและเป็นการสอนทำให้เด็กเนี่ยนะครับสามารถที่จะรับรู้ได้นะครับสามารถเข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าได้นะฮะเมื่อมีโรงเรียนที่1มันก็จะมีโรงเรียนที่2โรงเรียนที่3นะก็จะมีต่อๆไปเรื่อยๆนะครับคนที่ทำประโยชน์ให้กับพระให้กับพระพุทธศาสนาได้มากมายขนาดนี้นะครับจะเป็นคนทำลายศาสนาได้อย่างไรนะครับอาจจะมีบ้างนะครับอย่างบางคนเนี่ยตอนนี้โอ้โหแบบเป็นกระแสเลยนะก็คือกล่าวหาว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยนะครับ ไปด้อยค่านะไปด้อยค่าศาสนาพราหมณ์บ้างละไปด้อยค่า ตรุษจีนบ้างละนะครับ ผมเท่าที่ผมฟังมาแต่ละคลิปเนี่ยผมยังไม่เจอคลิปไหนที่เป็นเสมือนการด้อยค่านะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับถามว่าเรานับถือศาสนาอะไรตัวเราเองเนี่ยนะครับพวกเราเนี่ยนะครับที่ในบัตรประชาชนมันก็ระบุเลยนะว่าเรานับถือศาสนาพุทธใช่ไหมนะครับแล้วเราก็อยู่กับศาสนาพุทธนะครับมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกนะพอเกิดมาปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็เห็นพ่อแม่พาไปวัดกันตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับแล้วเราอยู่กับศาสนาพุทธมาตลอดแต่นะครับแต่ไอ้ที่เราอยู่กับศาสนาพุทธมาตลอดเราเข้าใจในเรื่องของคำว่าศาสนาพุทธเนี่ยอย่างแท้จริงแล้วหรือยัง นี่แหละครับนี่คือปัญหาเราได้เข้าใจในหลักธรรมในคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงแล้วหรือยัง สิ่งที่เราไปวัดนะพอเราไปวัดเราไปถวายเพลพระเราไปถวายอาหารพระเราไปทำบุญกับพระใช่ไหมครับแล้วก็พระก็ให้พรใช่ไหมยะถาวริวหาปูราปาริปุเรนติสาครังใช่ไหมนะเราก็รับพรมาเราก็สาธุแล้วเราก็มีความสุขอิ่มเอมใจ นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราไม่ได้คืออะไรสิ่งที่เราไม่ได้ก็คือปัญญาเราไม่รู้ว่าเราสิ่งที่พระสอนสิ่งที่พระท่านให้เรามามันคืออะไร นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสิ่งที่อาจารย์เบียร์พยายามสอนเราก็คือให้เราได้ปัญญาด้วยนะไม่ใช่ว่าจะได้แต่ความสุขอย่างเดียวนะครับแล้วพิธีกรรมอะไรต่างๆนะครับที่ เราเข้าไปแล้วเราต้องไปปฏิบัตินะเราปฏิบัติกันนะครับเรา สิ่งที่เห็นกันอยู่นะครับนะ ถามว่ามันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าไหมถ้าเกิดว่ามันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทำไม ในศาสนาพุทธนะครับนิกายมหายาน นะครับทำไมถึงไม่เหมือนกับเรานะครับทำไมนิกายหีนยานมันถึงแตกต่างกับมหายานทำไมคำสอนเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเหมือนกันแต่วิธีปฏิบัติเนี่ยมันต่างกันเห็นไหมครับนะแม้แต่ ใน หีนยานเองเนี่ยนะครับก็ยังมีธรรมยุตกับมหานิกาย วิธีปฏิบัติก็ต่างกันใช่ไหมครับ ธรรมยุตก็จะเน้นอยู่ป่าใช่ไหมครับเน้นปฏิบัติธรรมนะส่วนมหานิกายก็จะเน้นพัฒนาสอนธรรม สร้างสาธารณสร้าง อะไรอะ วัตถุต่างๆนะสร้างวัดสร้างวิหารนะเพื่อที่จะให้คนได้เข้ามาปฏิบัติธรรมทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็น สิ่งที่จะทำให้เกิดการจรรโลงซึ่งพระพุทธศาสนาแน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดว่าอะไรที่มันมากเกินไปนะครับมันก็จะไม่ใช่ เป็นการสร้างแต่มันอาจจะเป็นการแสวงหาผลประโยชน์นะครับอย่างเช่นนะถ้าเกิดว่า ญาติโยมเข้ามาปฏิบัตินะเข้ามาทำบุญเพื่อที่จะสร้างโบสถ์สร้างศาลา โดยธรรมดานะไม่ใช่ว่ามันมีอยู่แล้วมีเยอะแยะไปหมดแล้วก็ยังจะสร้างจนไม่รู้จะสร้างไปถึงไหนกันนะสุดท้ายนะพระก็ไม่มีจะอยู่นะผมไปต่างจังหวัดหลายๆที่เลยนะครับโหสร้างศาลานี่โหแบบนะงบประมาณไม่รู้เท่าไหร่นะเท่าที่ตอนสร้างนี่ผมคิดว่า งบประมาณน่าจะหมดไปแบบ 20-30 ล้านแต่นะครับพอเข้าไปแล้วพระก็ไม่มีอยู่นะครับไม่มีพระอยู่เลยกลายเป็นวัดร้างไปเลยนะครับนานๆจะมีพระผ่านมาทีหนึ่ง น่าหลายที่มาก นะครับหลายๆที่มากเลยนะ แล้วสิ่งที่สร้างมามันมีประโยชน์อะไรอะครับในเมื่อไม่มีผู้ไปปฏิบัติธรรมในเมื่อไม่ได้เอามาใช้เป็นประโยชน์ในการสอนธรรม นะครับในการสอนธรรมศาลาเนี่ยสร้างไว้เยอะแยะเลยแต่ไม่มีพระมาแสดงธรรมมันจะมีประโยชน์อะไร นะครับมันจะมีประโยชน์อะไรนะครับ สาธารณประโยชน์ต่างๆนะครับโบสถ์ศาลาต่างๆที่สร้างไว้แต่พระไม่อยู่มันจะมีประโยชน์อะไรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสิ่งที่อาจารย์เบียร์พูดเนี่ยผมว่ามันถูกต้องนะครับมันถูกต้องเรามามองกันที่ ในส่วนของ เนื้อหาธรรมะกันจริงๆจะดีกว่าไหมนะครับมาศึกษามาเรียนรู้มาทำความเข้าใจกับเนื้อหาเนื้อธรรมกันจริงๆจะดีกว่าไหมนะครับส่วน สังวรวัตถุทั้งหลายนะไม่รู้จะเรียกยังไงนะเรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะเพราะผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ ที่ได้สร้างขึ้นมาไว้นะครับ มันเยอะแยะไปมากมายและไม่จำเป็นต้องสร้างอีกแล้วนะเท่าที่มีอยู่เนี่ยนะครับก็หาพระไปใช้ให้หมดเถอะ ใช่ไหมครับแล้ววันนี้นะครับถ้าเกิดว่านะ พระเนี่ยนะครับอยู่ในศีลในธรรมจริงๆนะครับไม่ หลงในลาภในยศในสักการะ นะฮะผมว่านะพุทธศาสนาเนี่ยยังคงเจริญไปได้อีกไกลเลยนะครับ ผมตั้งใจนะถ้าเกิดว่าสักวันหนึ่งที่ผมหมดหนี้หมดสินเนี่ยผมก็จะบวชเหมือนกันนะเหมือนกับอย่างที่อาจารย์เบียร์พูดนะครับผมก็อยากบวชเหมือนกันก็คิดว่าจะหันหน้าเข้าหาธรรมเหมือนกันแต่ถ้าผมบวชนะครับผมก็จะตั้งใจนะว่าผมจะไม่รับทรัพย์ไม่รับเงินนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าพระไม่มีเงินแล้วเนี่ยนะครับปัญหาต่างๆมันจะหมดไปนะที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้เพราะพระมีเงินไงพอมีเงินปุ๊บเนี่ยความโลภก็เข้ามาสีกาก็เข้ามานะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะตามเข้ามาถ้าพระไม่มีเงิน นะไม่ต้องใช้เงินจริงๆนะพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บัญญัติไม่ให้พระเนี่ยสัมผัสเงินทองอยู่แล้วนะชาตารูปรัชตะเห็นไหมฮะเฉพาะศีล10เนี่ยยังห้ามเลยนะแล้วก็ศีล227เนี่ยมันจะห้ามขนาดไหนนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรามาช่วยกันจรรโลงนะพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองดีกว่านะครับมาช่วยกันนะครับทุกท่านครับ สุขาสังคัสสะสามัคคีความสามัคคีนำมาถึงความสุขนะครับเรามาสมัครสมานสามัคคีกันทั้งพระทั้งฆราวาสและทำให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองไปด้วยนะครับกับพวกเรานะกับสองมือของเราดีกว่านะครับสวัสดีครับ